ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาธรรมะเพื่อประชาชนเราสมมาสัมพุทธเจา้า ตรัสไว้ในสามีจีสูตรว่าบัณฑิตทั้งหลายย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่เครือหัดคือบำรุงภิกษุผู้มีศีลผู้ปฏิบัติชอบโดยจีวรโดยบินบาบาตเสนาสนะและกิลานาเภสัต บุญย่อมเจริญมากแก่บัณฑิตเหล่านั้นทั้งกลางวันและกลางคืนบัณฑิตเหล่านั้นครั้นทำกรรมอันเจริญแล้วย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ชีวิตของเราจะมีสุขมากทุกน้อยหรือมีสุขน้อยทุกมากก็ขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบัน และกกรรมในอดีตท,ที่เคยทำเอาไว้ถ้าทำบุญกุศลเอาไว้มากความสุขและความสำเร็จก็มีมากหากทำบุญเอาไว้น้อยและยังเพิ่มบาปอากุศลเข้าไปอีกความทุกข์ก็ยังมีเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งยังติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ จนกว่าวิบากกรรมนั้นจะหมดไปเราจะมีสุขหรือทุกข์มากน้อยเพียงไรก็วัดกันที่บุญในตัวของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นการสั่งสมบุญจึงเป็นหน้าที่หลักของเราแล้วก็ของทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บุญจะส่งผลให้เรามีความสุขไปทุกภพทุกชาติ สามารถขจัดอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตที่เป็นผลมาจากการทำอกุศลเอาไว้ให้หมดสิ้นไปได้แล้วยังเป็นพลวะปัจจัยให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอีกด้วยวิธีการสั่งสมบุญง่ายๆที่พระองค์ทรงสอนเอาไว้คือให้ทำทาน โดยหาโอกาสบำรุงภิกษุผู้มีศีลผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญแต่หากทำกันด้วยจิตที่เลื่อมใสกันจริงๆแล้วบุญจะส่งผลให้ได้ไปเป็นเศรษฐีในชาตินี้ทีเดียวหรือแม้ละโลกไปก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มีเรื่องเล่าว่าเด็กหญิงลูกเศรษฐีคนหนึ่งตั้งแต่เกิดมาก็เป็นที่เกลียดชังของบิดามารดาไม่เป็นที่รักของหมู่ญาติเพราะพบชาติในอดีตเธอเคยเกิดเป็นชายและประพฤติผิดในภรรยาของคนอื่นจึงได้ตกนรกหมกไหม สวยทุกทรมานอยู่เป็นเวลาย,ยาวนานพอได้มาเกิดเป็นมนุษย์แรงกรรมนั้นยังส่งผลให้เธอไม่เป็นที่รักของใครเลยแม้ว่าตัวเองจะเป็นลูกสาวเศรษฐีก็ตามพอแต่งงานแล้วไปอยู่กับครอบครัวของสามีเธอก็เป็นที่รังเกยียจของญาติฝ่ฝายสามี แต่เนื่องจากเธอมีปัญญาจึงหันกลับมาพิจารณาตัวเองนี่ก็เป็นปกติของมนณิิตนะจ๊ะที่มีการพิจารณาทอดตัวเองไม่มัวไปจับผิดคนอื่นเธอเห็นว่าแม้ตัวเธอเองจะประพฤติตัวดีมาโดยตลอดไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ ของสีภรรยาหรือลูกสะพ้ยเลยแต่ก็ยังไม่เป็นที่รักของใคร,ใครจึงคิดว่าเราจะต้องสั่งสมบุญให้มากกว่านี้เพื่อจะได้เป็นที่รักของหมู่ญาติเธอได้พยายามทำความดีทุกอย่างแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจคนรอบข้างได้ แม้กระนั้นเธอก็ไม่ท้อพยายามที่จะฝึกตัวให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปวันหนึ่งเธอได้เห็นพระปัจเจก,กับพุทธเจ้าเดินบินบาตผ่านมาหน้าบา้านก็บังเกิดความเลื่อมใสจึงรีบนำอาหารหวานขาวมาใส่บาตร ร้อมกับถวายดอกประทุมกรรมหนึ่งเธอได้ตั้งความปรารถนาว่าไม่ว่าจะเกิดไปกี่พบกี่ชาติก็ตามขอให้เป็นที่รักของมหาชนเหมือนดอกประทุมนี้ครั้นปรารถนาอย่างนั้นแล้วก็อธิษฐานเพิ่มเติมอีกว่าการอยู่ในคันมารดาเป็นสิ่งลำบาก ขอให้ได้เกิดในดอกปทุมไม่ต้องไปอาศัยอยู่ในคันมารดาอีกเท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะนางยังตั้งความปรารถนาประการที่สามว่าการเกิดเป็นหญิงนั้นแสนลำบากเป็นเพศที่อาภัพแม้ธิดาของพระเจ้าจากักรพรรดิก็ยังจะต้องไปสู่อำนาจของบุรุษอื่น เพราะฉะนั้นขอจะได้เข้าถึงความเป็นหญิงอีกเลยพึงเป็นบุรุษไปทุกภพทุกชาติครั้งสุดท้ายเธอได้ตั้งความปรารถนาต่อพระปัจเจกผู้เจ้าว่าท่านผู้เจริญด้วยบุญที่ดิฉันได้ถวายพระตาหารถวายดอกบัวด้วยจิตที่เรื่มใสอันไม่มีประมาณนี้ ขอให้ดิฉันพึงล่วงพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏพึงได้บรรลุอมตะธรรมที่ท่านได้บรรลุแล้วด้วยเทินครั้นทำความปรารถนาสประการนี้แล้วก็เอาดอกประทุมอีกกรำหนึ่งบูชาพระปัเจกพุทธเจ้าไหว้โดยเบญจานข้าประดิษฐ ได้กระทำความปรารถนาว่าขอให้กลิ่นกายและผิวพรรณของข้าพเจ้าจงเป็นเหมือนดอกปรทุมนี้ด้วยเถิดพระปัจเจกพรพุทธเจ้าเห็นว่าสปายของท่านเศรษฐีนี้เน่เป็นคนที่ทำบุญด้วยจิตศรัทธาอันไม่มีประมาณจึงรับบารและดอกปรทุมและได้หอขึ้นไปบนอากาศ ทำการอนุโมทนาแก่สะัยเศรษฐีเมื่อต้องโมทนาแล้วก็เหาะกลับไปยังเงื้อมเขานันทมูลกะสภัยเศรษฐีเห็นหนึ่งนั้นก็ยิ่งเกิดความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ตัวได้ทำบุญกับพระอรหันต์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ วิบากฝ่ายกุศลก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ทำให้อกุศลกรรมที่เธอทำไว้ในภพชาติก่อนๆหมดสิ้นไปในทันทีวันนั้นเองคนที่เคยหน่ายก็รักแม้สามีที่เคยจืดจางต่อเธอมาโดยตลอดก็หันกลับมาดีด้วยเธอได้เป็นที่รักของมหาชน แล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมาโดยตลอดเมื่อตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นมหาปทุมเทวบุตรเปลี่ยนอัตภาพจากหญิงเป็นชายทันทีด้วยแรงอธิษฐานนั้นมีดอกปทุมเป็นวิม,มานในสวรรค์ชั้นดาวดึงมหาปทุมเทวบุตร ร้านเสวยบุญจนครบอายุไขของเทวดาแล้วก็จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงแล้วก็เกิดใหม่ในสวรรค์ชั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับตั้งแต่ชั้นยามาเดวสิตานิมมานารดีและปรานิมมิตวัสวดีเมื่อครบทั้งหกชั้นแล้ว ก็ถอยกลับลงตามลำดับทั้งอนุโลมและปฏิโลมเป็นอย่างนี้นะ่ยยาวนานทีเดียวไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็เป็นเทวบุตรที่อุบัติขึ้นในท่ามกลางมหาปฐุมวิมานสวยที่ประยสสมบัติอย่างมีความสุขมาโดยตลอดพอจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านก็ได้บังเกิดในดอกประทุมในสะโบกกรณีซึ่งอยู่ในอุทยานของพระเจ้าพาราณสีคืนวันนั้นพระมเหสีทรงพระสุบินไปว่าพระองแวดล้อมด้วยสตีสองหมื่นนางสเสด็จไปอุทยานได้พบพระโอรสในดอกประทุม เมื่อราตรีสว่างพระนางก็เสด็จไปยังอุทยานนันทีทรงเห็นดอกปธุมใหญ่ดอกหนึ่งจึงเสด็จตรงเข้าไปหาพอพระนางทรงจับเท่านั้นกลีบดอกปธุมก็แย้มบานทรงเห็นพระกุมารผู้มีผิวพรรณเปล่งปลังดั่งทองคำนอนอยู่บนเกรสรอ,อัอนอ่อนนุ่ม จึงทรงรับมาเลี้ยงเป็นพระโอรสปรทุมกุมารได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเหมือนเทพกุมารมีหญิงหมื่นคนเป็นพี่เลี้ยงแต่ถึงอย่างไรพระกุมารก็สามารถสอนตนเองได้คิดว่าความสุขในสวรรค์เราก็ได้เสวยมานับพบนับชาติไปทั่วแล้ว หรือทุกในมหานรกก็เคยไปชดใช้กรรมมามากแล้วเหลือแต่สุขอันเป็นอมตะที่ไม่ต้องเกิดอีกก็เรายัางไม่สมหวังเลยดังนั้นท่านจึงปรารถนาสุขในนิพพานประกอบกับบุญเก่าที่กำลังทำงานอย่างเต็มที่วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพิจารณาเห็นว่าพระกุมมารน,นี้เคยถวายอาหารแก่ทักขินในยบุคคลแล้วตั้งความปรารถนาไว้สประการซึ่งก็สำเร็จไปแล้ว3ประการท่านจึงปรารถนาจะอนุเคราะห์ให้พระกุมมารได้สมปรารถนาทุกอย่างจึงหอะมโปรโดที่พระราชวัง แล้วกุมารพอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นก็รู้ว่านี่คือวิถีทางสู่ความสุขอันเป็นอรรมะ,ะจึงยึดเอาดอกปทุมเป็นอารมณ์ท่านพิจารณาเห็นการเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของดอกปทุมในที่สุดก็ได้ตัดสรู้ปัจเจกพุทธญาณเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า รองเพศบรระชิตท่านได้สมปราถนาในทุกเรื่องที่ได้อธิษฐานจิตเอาไว้เห็นไหมจ๊ะว่าบุญและบาปที่เราเคยทําเอาไว้นั้นจะคอยตามส่งผลอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าอีบากกรรมฝ่ายไหนจะส่งผลถ้าบุญทํางานก็จะส่งผล ให้เราสำเร็จสมปรารถนาในทุกสิ่งได้อย่างเป็นอัศจรรย์ช่วงนี้หลวงพ่อมีข่าวบุญวิเศษที่อยากจะให้ลูกทุกคนได้บุญกันทั่วนหน้าเป็นการรื้อผังจนถาวรและเปิดผังรวยข้ามชาติรวยลวดไปทุกพทุกชาติเลยนั่นก็คือ การทำบุญถวายปัจจัยทายธรรมแด่คณะประสังคาธิการพระเทราชเถลระทั่วประเทศสามหมื่นกว่าวัดในงานวันสลายร่างคุณยาอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจาันขนุกยุงวันที่สามกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อาน,นิสงส์งที่จะบังเกิดขึ้น จากการนำบุญกับเนื้อนาบุญที่มาจากทั่วสารทิศนี้ก็เป็นอนิสงส์ใหญ่นับว่าเป็นมหาทานบรมีที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคทีเดียวเราทั้งหลายโชคดีที่ได้มีโอกาสทำบุญใหญ่อย่างที่ไม่เคยบังเกิดขึ้นมาก่อนบุญนี้จะส่งผลให้เราได้สมปรารถนาในทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นให้มาเอาบุญใหญ่นี้กันทุกคนนะจ๊ะแล้วก็เชิญชวนกันมาร่วมงานจุดไฟแก้วสลายร่างคุณยาอาจารย์ของพวกเรากันทุกๆคนเลยนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญลุ่งเรืองให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลามาเทมามีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบาร,รมีในชาตินี้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมหาเศรษฐีคู่บุญคำจุนพระพุทธศาสนาคิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ขอให้สมความปรารถนาให้รู้แจ้งเห็นแจ้งท้งตลอดในวิชาธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ